สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wat888 นะครับ หรือวัด Infinity นะครับ วันนี้ก็พอดีทำงานอยู่แล้วช่วงพักเบรกนะครับ แล้วก็ได้สั่งของมาตัวนี้ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองดูนะครับ ว่าตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกรองของตัว Honda Nova Dash New บำบัดนะครับ ที่หลายคนสงสัยว่า New บำบัด New บำบัดเนี่ยเป็นไงฮะเนี่ยฮะถ้า New บำบัดก็คือจะมีตัวนี้นะครับ ถ้าดูคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นผมทำคลิปไปก็มีให้ดูแล้วแต่อาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะติดอยู่กับรถนะฮะอาจจะถ่ายที่รถก็เลยไม่ชัดนะฮะวันนี้ก็เลยจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าที่เรียกว่า New บำบัดกับตัว New ธรรมดา แล้วก็ดัตเก่าเนี่ยต่างกันยังไงนะฮะต่างกันก็คือตัวนี้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านไปนะครับ อันนี้จะให้คนที่ไม่รู้ดูนะครับนะฮะรูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ด้านขวาของ Nova Dash New บำบัดนะครับ ติดข้างหม้อน้ำนะครับนะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ทุกอย่างก็คือแบบเดิมหมดนะครับ อาจจะมีเก่าโทรมตามกาลเวลาไปบ้าง เพราะว่าอย่างน้อยๆอายุก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 20 ปีฮะนะฮะก็คือจะประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเขาเรียกอะไร รับไอเสียของท่อรถนะฮะที่จะมีแยกออกมานะฮะแล้วก็รับเข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็เข้านี่นะครับนะฮะแล้วก็จะมีลิ้นกันกลับนะครับ ตัวไอเสียก็จะวิ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็เสร็จแล้วพอผ่านกรองปุ๊บก็ออกมาดันออกมาตรง มันจะมีลิ้นขาเข้ากับขาออกนะครับ แล้วก็มีเช็ควาล์วว่าเข้าก็คือเข้าออกก็คือออกจะไม่ปนกันนะครับนะฮะลักษณะท่อก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะเวลาใส่ติดตั้งก็จะอยู่แนวนี้นะครับ แล้วก็ช่วงปลายท่อตรงด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะตัวนั้นก็จะเสียบเข้ากับท่อนิวบำบัดที่แยกออกมาจากคอท่อนะฮะที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้าไป ถ้าท่านใดสงสัยว่ามันแยกเข้ายังไงให้ไปดูคลิปเก่านะครับนะฮะแต่รูปร่างอันนี้ก็จะให้ดูแบบชัดๆนะครับเผื่อใครไปเจอที่ตลาดนั้นนะครับเขาขายแบบไม่แพงอะไรเงี้ยเผื่อแต่คงจะยากแล้วเพราะตอนนี้ราคาก็คือจะบอกว่าไงดี ก็คือคนกลับมาเล่นรถยุค 90 เยอะนะฮะสองจังหวะก็กลับมาเนี่ยฮะพวกที่เล่นอยู่เขาก็จะรู้ว่าตัวนี้คือเป็นชุดบำบัดไอเสียของ Nova Dash New บำบัดนะครับ คงไม่น่าจะมีใครแบบว่าปล่อยให้ผ่านตาไปได้ถ้าใครเจอนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่650อันนี้ที่ผมซื้อมานะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ฮะตัวนี้จะเป็นตัว กันร้อนระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะโค้งแล้วก็จะเข้ากับ เสื้อสูบของรถนะครับนะฮะมันก็จะกันร้อนนิดนึงนะฮะก็จะมีการแตกมีการหักตามกาลเวลา แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูคร่าวๆว่ารูปแบบรูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะ เผื่อใครไปเจอเผื่อใครไปเห็นก็จะได้ ไม่รู้ได้อะไรได้เก็บไว้ถ้า คนเล่นรถคนแบบว่าชอบรถอย่างผมไปเจอผมก็คงจะซื้อเก็บไว้ฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็ซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเป็น ใส่ตัวบำบัดที่ไม่สมบูรณ์ฮะเพราะรถที่ซื้อมาตอนนี้ก็คือ บางคันก็สมบูรณ์มีชุดบำบัดครบบางคันก็ไม่มีชุดบำบัดนะครับหรือบางทีมีชุดบำบัดแต่ก็ ท่อก็ไม่ได้มานะครับใส่ท่อยางท่ออะไรมาให้แบบเป็นเหมือนกับ ให้ใส่เฉยๆอ่ะเพราะท่อเดิมๆมันค่อนข้างหายากท่อเดิมก็จะลักษณะนี้เลยนะครับนะฮะ มีล็อกตรงนี้นะครับหนึ่งอันแล้วก็มีกันร้อนนี่แล้วก็โค้งมานี่หนึ่ง เส้นนะครับแล้วก็มีข้อต่อช่วงนี้นะฮะแล้วตัวนี้ก็จะต่อเข้ากับ ปลายท่อบำบัดนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะให้ท่านผู้ชมได้ดูอะไรก็คือได้ดูเท่านี้แหละครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อพอดีช่วงพักเบรกนะครับ นี่ฮะ ให้ดูกันชัดๆอีกทีนึงนะครับ เป็นตัว บำบัดของ โนวาแดช นิว บำบัดนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับจะได้รู้ไปด้วยกันท่านที่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านไปนะฮะ วันนี้ก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรจะทำคลิปเพิ่มเติมให้ใหม่นะครับสวัสดีครับ